ภาษาจีนไม่ยากอย่างที่คิดนะฮะลูกศิษย์ครับมาอยู่ที่ว่าลูกศิษย์เรียนกับใครและเรียนที่ไหนผมเหล่าชาลีบาบาอาจารย์สอนภาษาจีนระดับสากลลงรับโดยสหรัฐอเมริกาประเทศจีนและประเทศไทยสอนน้องๆคนไทยมากกว่า หมื่น คนมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สอบผ่าน HSK อย่างสบายนะฮะจากสถาบันสอนภาษาจีนBUBUGAOสถาบันสอนภาษาสถาบันสอนภาษาจีนBUBUGAOนั้นเป็นสถาบันที่ จะตั้งขึ้นมาเพื่อสอน HSK โดยเฉพาะซึ่งสถาบันของเราจุดต้องจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายไทยด้วยนะครับ โลสิครับ นะกำลังเรียนภาษาจีนใช่ไหมฟังถึงตรงเนี้ยมาเราจะกำลังสอน vocab HSK ภาษาจีนอยู่สามคำตั้งใจหาที่เงียบๆแล้วนั่งฟัง นะครับก่อนฟังอย่าลืมกดหัวใจให้เราชหนึ่งดวง นะโอ้ยเรียนแล้วว่านะค่าเรียนนิดๆหน่อยๆก็ไม่ยอมเสียมันไม่ได้นะ ใช่ไหมคะกดใจฟรีไปกดเลยครับรู้สิครับถ้ากดเรียบร้อยมาคำที่หนึ่งครับ盒子盒子盒子คืออะไรครับ盒子แปลว่ากล่อง กล่อง กล่องสมบัติ กล่องของขวัญ วิธีการใช้ครับ这个盒子设计得很精致啥意思啊กล่องใบนี้ ดีไซน์设计เพราะออกแบบและดีไซน์ได้ 精致คือประณีตมากๆหรือสวยมากๆนะ豪华คือหรูหรามากๆนะครับ这个盒子设计得很精致กล่องใบนี้ออกแบบมาได้แบบ ประณีตมากอะ สวยมากอะนะครับ盒子ต่อไป后悔เสียใจภายหลังครับ ยกตัวอย่างการใช้没去看演出我很后悔ไม่ได้ไปดูการแสดงอ่ะฉันเสียใจภายหลังมากเลยที่ไม่ได้ไป后悔เสียใจภายหลังครับ后แปลว่าหนา脸皮厚ใครฟังออกครับ脸皮厚แปลว่าอะไรครับรู้สิครับ厚แปลว่า หนา脸皮厚เราจะไม่แปลครับ เราจะต้องการให้ลูกศิษย์ที่ฟังถึงตรงนี้ พิมพ์คำว่าเหรียญผีโฮและ ตามมาด้วยความหมาย อย่างเช่นพิมพ์คำว่าเหรียญผีโฮแล้วแปลว่าอะไร พิมพ์ในคอมเมนต์เราจะมาอ่านครับแล้วเราจะติดตามคนนั้นกลับด้วยแล้วจะมีสิ่งเซอร์ไพรส์ ให้ลูกศิษย์ด้วย นะลองดูซิ นะครับเช่น ตัวอย่าง这本书太厚了หนังสือเล่มนี้หนาเกินไป太จุดๆๆเลยแปลว่าเกินไป โอเคไหมครับ ทบทวนครับลูกศิษย์ครับ盒子กล่อง这个盒子设计得很精致后悔เสียใจภายหลัง没去看演出我很后悔厚หนา这本书太厚了ลูกศิษย์ครับ การทบทวนเป็นนิสัยที่ดีในการเรียนภาษาครับนะฮะฝากลูกศิษย์ไปทบทวนคลิปก่อนก่อนนะฮะและฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้เพื่อดูคลิปต่อไปที่ดีๆ จากสถาบันสอนภาษาจีนของเหล่าเชลีบาบา สำหรับลูกศิษย์ที่เรียนถึงตรงนี้ เราซื้อขอครับ อยากรู้ว่าใครตั้งใจเรียนถึงสุดท้าย ช่วยพิมพ์หมายเลข หนึ่ง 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 เข้ามาที่คอมเมนต์ ให้เราจะรู้ด้วยว่าเฮ้ยลูกศิษย์คนนี้เขาเรียนจนจบเลยนะเนี่ยคุณแบบนี้ ต้องมีอนาคตต้องเก่งภาษาจีนแน่ๆเลย นะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งเข้ามาที่คอมเมนต์ครับลูกศิษย์ครับสำหรับลูกศิษย์ที่เราชื่อ อืมพอดี หนูอ่ะกำลังหา เจ้าของภาษาที่พูดไทยชัดๆเก่งๆแล้วที่โดยเฉพาะ สอนคนไทย อย่างเชี่ยวชาญเลยสอนคนไทยมากกว่าสิบปีแล้วโดยเฉพาะท่านดีนะก็คือต้องเป็นอาจารย์สอนภาษาจีนระดับสากลที่ดีนะรองรับโดยสหรัฐรองรับโดยประเทศจีนรองรับโดยประเทศไทยจะดีมากเลยเนี่ยลูกศิษย์กำลังหาคนนี้เลย เราชาลีบาบาเป็นคนแบบนั้นเลยครับ แล้วเราจะมีคอร์สออนไลน์เรียนได้ทุกที่ทุกเวลาประหยัดค่าใช้จ่าย หมอค่าเดินทางค่าคอร์สค่าเรียนนะของเราจะเป็นคอร์สออนไลน์เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา จะเป็น HSK ทุกระดับจะเป็นติวข้อสอบหรือจะฟังพูดอ่านเขียนไวยากรณ์ grammar ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับภาษาจีนครับ จะไปสอบ HSK เรามีหมดเลยครับลูกศิษย์ครับ ไม่ว่าลูกศิษย์จะมีเป้าหมายจะไปเรียนต่อที่จีนจะไปเรียนศิลป์จีนจะไปเรียนเอกจีนจะไปเพิ่มเกรดจะไปให้เก่งกว่าเพื่อนร่วมห้องจะให้เกรดเซ็งหน้าไอ้คนที่เราหมั่นไส้อยู่ฮะนะมาเลยฮะแล้วจะไปชิงทุน ซี เอส ซี จะไปชิงทุน ไปเรียนที่จีนครับ เพื่อได้ทุนเรียนฟรี ลูกศิษย์ต้องเก่งภาษาจีน พูดได้ตั้งแต่อยู่ไทยไปอยู่ที่นั่นพ่อแม่ก็ไม่ต้องกังวลไม่ต้องเป็นห่วง ลูกศิษย์เองก็มั่นใจในการพูด ภาษา ที่ออกจากปากของตัวเอง ต้องคอร์สของคุณของเราชาลีบาบาเท่านั้นครับ นะฮะถ้าลูกศิษย์ต้องการเรียนระดับไหนลองติดต่อเราเข้ามาส่งวิธีการติดต่อก็แล้วแต่ลูกศิษย์ดูใน แอปไหน ดูในแพลตฟอร์มไหน หน้าโปรไฟล์ก็มีหรือตรงแคปชั่น นะฮะเลื่อนไปข้างล่างก็จะมีวิธีหรือลิงก์ต่างๆติดต่อเราเข้ามาครับลูกศิษย์ครับนะฮะแล้วเจอกันขอให้ลูกศิษย์ นะฮะ ใช้ภาษาจีน อย่างเป็นประโยชน์แล้วภาษาจีนจะ ทำให้ลูกศิษย์มีชีวิตที่ดีแล้วเจอกันในคลิปต่อไปบ๊ายบายครับ